เอ้า โอ้ผมเกลียดเกมนี้ อุ้ยชีวิตไอ้เหี้ย เอ้าแม่งเอ้ย ติดแค่ด่านเดียวแม่งไปไม่ได้ที เซ็ง เอ้ย ต้องขออภัยในความกากด้วยนะฮะ เออ ให้ได้งี้สิ แน่ พงอ่ะ อะไรวะ โดดมา เอาเหี้ยตั้งนานไม่โดดมา พ่อคอเกมนี้ หรือว่ามันออกมาช้าวะ ไอ้เหี้ย อะไรวะ แม่ง เครียดเลย รอดแล้ว กูรอดแล้ว กูรอดแล้ว ไอ้เหี้ย ฆ่าพ่อมึง ต้องเล่นด้วยความสุขุม ไอ้ เอื้อ แม่ล่อไป 30 เอา เอาพง โอ้ย ต้อง กะจังหวะดีๆ เฮ้ย โอ้ย <laughs> ตาย โอ้ย อ๋อแค่ด่านเดียวนี่ก็ล่อไป กี่นาทีแล้ว อี อย่าเข้ามาอย่าเข้ามากัดกูเลยอย่าเข้ามาตุยตูดกูเลยตูดกูไม่อร่อย แน่ พองพองจะกระโดดทำไมกูจะกระโดดทำไม <laughs> No เอ้าแม่งเอ้ย นั่นน่ะ ไอ้ กูจะรอดไหมเนี่ย อีเบะสี่แถวเนี่ย พ่องต่อยพ่องต่อยกูจะฆ่าคนทำเกมนี้ เอาละ ต้องใช้โปรบินไปแล้ว ฉันจะบินบินไป เอ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว อืม อืมอืม ข้าฟอง อีพอง สัตว์ อืม เอ้ยรอดอีกแล้วอ่ะคราวนี้ กูต้องทำไม่ได้เอ้า อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องอย่างนี้สิ เออตายไปให้หมดซะ เย้พอง อะไรวะ มันข้ามแล้วนะ เอาละเล่นไปเรื่อยๆ เอ้ยพอง อะไรวะ แม่งไอตัวนั้นมันตัวเหี้ยอะไร แน่ เอ้ย <laughs> ลืมโอ้อะไรวะ แม่งเอ้ย หมดไป15 ทีกับคลิปเดียวแล้ว เอ้า โอเค ยอมตาย โอเค คราวนี้กูต้องโดดไปให้ถึง เอ้ย พองไม่ถึงอีกแล้วอะไรวะ ทำไงวะ โดนแล้วกู มันโดดข้ามไปไม่ได้ ต้องทำไงวะ เหยียบเหรอ เหยียบก็ไม่เห็นมันจะเหยียบได้เลย หรือเหยียบได้ พงอ่ะ โอ้ คลิปนี้ขอพักแค่นี้ก่อน